ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ มื้อนี้ครับ กินข้าวงายแล้วนะครับ สวยเติบ ออกมานาครับ ได้ข่าวว่าน้ำล้นหนทางนะครับ แม่นความเพิ่นอีหลีครับ ออกมาเบิง หม่องนี้นะครับ เป็นหม่องที่ผมเคยมาตั้งเครื่องสูบน้ำนะครับ สูบน้ำจากสาหม่องหั้นละมาใส่เข้าไฮ่นี่นะครับ ที่เคยลง YouTube ให้เบิ่งแล้วนะครับ มาเบิ่งมื้อนี้ครับ พายุฝน บ่ว่าสิเป็นโนอึลนะครับ แล้วก็ฝนตกตามหลังมาอีกนะครับ สภาพปัจจุบันครับ น้ำท่วมเลยครับ น้ำเต็มสระนะครับ ไหลล้นหนทางมาเลยครับ เบิ่งนี่ครับ เห็นแต่ปลาซิวเบือนนะครับ กะบ่น่าเชื่อเนาะครับเนาะ จากที่เคยมาสูบน้ำจากสาใส่เขานะครับ บัดนี้น้ำล้นหนทาง อุ้ย ปลาซิวน้อยครับ ข้างนอกอาจจะบ่เห็นนะครับ แต่ว่าในจอนี่เห็นนะครับ เห็นนะครับ ปลาซิวแล่นเห็นอยู่นะครับเนาะ จังซี่แหละครับ มีน้ำจะมีชีวิตนะครับ มีชีวิตคือหยัง สัตว์น้ำ กุ้งหอยปูปลา มีชีวิตชีวาครับ ต้นข้าวต้นหญ้ากะเขียวขจีครับ โอ้ย บัวยืดน้ำ มึงพี่น้อง มึงบัวยืดน้ำ น้ำมาเท่าใดบัวก็บ่ตายนะครับ มันยืดน้ำนะครับ สะออน สะออนน้ำ คิดพ้อยามบ่มีเนาะ ยามแล้งกะแล้งนะครับ นี่ครับ น้ำเต็มไฮ่นาเลยครับ พุ่น เสียงนกกระปูดฮ้องอยู่พุ่น ดอกหญ้ากะงาม บักขี้กา ซึ่งบักขี้กาครับ บ่แม่นบักแตงโมเด้ มันน้อยคือกันซื่อ อุ้ย ฮวก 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 ฮวกคือปลานะครับ ปลาซิวน้อยนะครับ บรรยากาศดีครับ ลมพัดวีวี ลมพัดใบข้าวติงไหววีวี ลมพัด ฮ่าฮ่า มาบอกต่อดีกว่า หม่องนี้ก็เป็นหม่องหนึ่งนะครับ ที่ผมเคยมาตั้งเครื่องสูบน้ำนะครับ ตลอดพุ่นละ บัดนี้ปัจจุบันครับ เบิ่งครับ น้ำเต็มสาเลย ก็ดีใจนะครับ แต่ว่าส่วนหนึ่งก็คือน้ำไหลโดนๆก็บ่ดีนะครับ เพราะว่าข้าวกำลังเริ่มตั้งท้อง เริ่มมาแน่จักหน่อยนะครับ ก็ต้องปล่อยออกแน่นะครับ แต่เสียดายครับ น้ำมาสายจักหน่อยหนึ่งก็สัญญาก็สิบ่หลายปานนี้เนาะพี่น้องเนาะ ครับ ตอนนี้ก็ย่างกลับมานะครับ โอ้ ปลา ปลา ปลาหม่องเก่านี่ละ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับ พามาเบิ่งน้ำท่วมใบข้าวนะครับ โอ้ บ่แม่น น้ำท่วมหนทางนะครับ ตอนนี้ลมพัดดีครับ ใบข้าวไปปลิววี่ๆ เลยนะครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ